เฮ้ย mobile เหรออยากเล่นด้วยว่ะ
mobile
ไม่เยอะเติมไม่เยอะนี่ถามไม่โจ๊กไม่เยอะใช่โจ๊ก
เยอะถามโทนี่ดิ
เท่าไหร่พูดมาตามตรงขอแบบความ
มือถือ
จริงเลย
เกมฟรี
ไม่ถึงหมื่น
ไม่มีคนเคยบอกเกมฟรีไม่ต้องเติม
ไม่น่าเชื่อว่าไอ้เหี้ยไม่ถึงหมื่น
ไม่จริงไอ้เหี้ยมันตอแหลคนพูดอ่ะ
จริงเหรอพี่เฉินไม่น่าเชื่อเหรอ
กูยังไม่ได้เล่นเป็นเลยไอ้เหี้ยกูโดนไปแล้ว 8,000 กูแบบ
แล้วมันไหมแล้วมันไหมมันไหมพี่เฉิน
สนุก
อยากเล่นด้วยนะแต่ขอทำอีป๊อปก่อน
ไม่
อีป๊อปกำลังซิ่งเลย
พี่เฉินเติมไปแล้วเหรอ
เติมแต่ยังไม่เห็นหน้า
พี่เป็นไรอ่ะพี่เป็นนักนูสายกติกรอีกแล้วเหรอ
ตีนจริง
ครับผมหนึ่งนัดหนึ่งลูกหนึ่งธนูที่พี่ยิงออกไปคือ20 บาท
โอ้โหเหี้ยจริงไหมเนี่ยพี่เฉิน
ไม่จริงพี่แต่ผมว่าพี่เล่นธนู
เข้าไปกลับไปเล่นมองเหมือนเดิมเลย
เปลี่ยนไปอยู่ที่ธนู
อีกแล้วเพื่อน
มองไม่มี
เดี๋ยวทำอีป๊อปเสร็จเดี๋ยวไปเล่นด้วย
แต่รอบเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมเว้ยเพราะกูมีตังค์เติมไอ้สัตว์
เย็ดมอ
ไอ้บินยังไม่มายังไม่มามองยังไม่
มามองยังไม่มามองมาบอก
มีแค่พี
ไม่มีหรอ
มันต้องเล่นมาก่อน
มีแค่พีท
ไม่งั้นเดี๋ยวรอกว่าจะมา
มันต้องเล่น
ต้องไปเล่นรอไม่คือผม
ใช่
คอมผมมันโหลดพวก BlueStacks เล่นเกมโทรศัพท์ไม่ได้พี่
โหลดได้
BlueStacks มันเป็นมูมี่
มัน
LD ก็ได้
มันต้องให้เปรมมาทำให้กู
มันไม่ได้เปิดวีที
วีที
ต้องเปิดครับต้องเปิด
กูเปิดไม่เป็นไงกูไม่กล้าทำเนี่ยเดี๋ยวทำไปคอมพังไม่เอาเดี๋ยว
VT คืออะไรวะ
มันต้องเปิดหน้า setting ตั้งแต่เปิดคอมแล้ว
setting ใน BIOS อ่ะเพื่อ
ที่จะให้เปรมมันทำให้ทั้งวัน อ่ะดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านพี่เฉินใช่ปะมึงก็กลับมานอนบ้านกู
ไม่มึงก็ให้หลงเปิดให้ดีหลงน่าเปิดเป็นไรวีทีอ่ะ
ไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ทีมวิวเอาเพื่อน
ไม่
ได้
ได้ไหมถ้าสมมติถ้าไม่ใช้สองเครื่องอะทีมวิวไม่ได้ครับ
ถ้ามึงก็ทำแล้วก็ค่อยค่อยถ่ายรูปส่งไปก็ค่อยทำ
วิดีโอคอลก็ได้พี่เดี๋ยว
วิดีโอคอลก็ได้
วิดีโอคอลก็ได้
กดตามที่มันบอก
กูเจอมันแล้วมันอยู่เนี่ย มันมาทำอะไรตรงนี้มันลานสเก็ต
มันขาดแล้วครับนะ
คุยเรื่องไอ้นี่อยู่นะเรื่องอาชีพอยู่ว่าจะเล่น Knight หรือ Priest ดี
ให้มันลงตัว
ใช่กำลังจัดแจงอาชีพอยู่เฮ้ยแต่ขาดพ่อค้าเว้ยเอาจริงอะตอนเนี้ย
เฮ้ย
คาร์บอส
blacksmith ยกไว้ให้เป็นหน้าที่กู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละโว้ยฟาดด้วยเงินของแท้กูบอก
พ่อค้า
ไอ้หลงอย่ามองดิกูเมโมไนท์แม่งเลย
พ่อค้า
ฟาดด้วยเงิน
พ่อค้าใส่ไหนเนี่ย
มีข้าวไหม
พ่อค้าใส่ SCB ป่ะเนี่ย
ไม่แป๊บนึงบังไปไหนบังอยู่ไหนครับ
พ่อค้าสายกสิกรเนี่ยกูดูทรงแล้ว
ยืนอยู่ด้วย
อยู่ในรถอยู่ในรถใช่อยู่ในรถ
อยากเล่นด้วยเว้ยขอทำอีป๊อปก่อนนะกำลังแรงเลย
ขายไปเถอะน้อง
ไอ้ขายอะไรละ
เด็กเขาเล่นกันตอนเนี้ย
ไม่รู้ครับนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่ได้นับเลยครับ
51ต่อมันน่าไม่เกิน10ครับบอส
โอ้โห
นี่ถ้าเขายังไม่มาผมจะสั่งอาหาร
ไม่ต้องดูแล้วมั้ง
จะตาย
เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเอาขึ้นกระบะไปให้พี่เฉินขี่เลยในหมู่บ้านอ่ะ
เจ็ดแม่บอกสั่งอาหารไฟดับใครมีอาหารไหมครับ
เฮ้ยพี่เฉินเขาไม่ขับไอ้แจ็คพี่เฉินเขาขับไม่ถนัดเขาชอบขับสกูปี้ไอไลน์ลิเวอร์พูลน้อง
เออใช่เหรอ
กูจะหมดว่ะอาหารกูจะหมดกูจะตายอาหารกูจะตาย
มันสั่งไม่ได้พี่ไฟดับ
จอนมีไอจอนวิ่งมาจอนฝั่งนู้น
ไปฟูดไหม ไหน
มีกันอยู่
ปีนอยู่นู่นข้างบนเห็นไหมล่ะตรงไอตีบ
โอ้ยสัตว์ซุ่มไหล
รีบไม่ได้ข้าวยังบิลลี่
โอ้ยระเบิดบ่อยซะด้วย
ไฟยังไม่ทันมาเลยเฮียมึงระเบิดอ่ะ
ตุ่มตามตุ่มตาม
เอลลี่หายแคป
เอาบิลลี่หายน่าไปแล้วหลุด
เราขับ EK ล่าเขาปะล่ะ
แก๊งอีเคเหรอ
อันนี้รออะไรอะ
ไม่มันจะไปเปรียบเทียบกันอย่างนั้นเทียบกันไม่ได้อย่าไปเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้
ไม่พี่ก็เล่นไหนก็ได้ไหนมีผมคนเดียว
ไม่แบบหลัก หลักการเล่นเขาอะ
ใช่แต่หลักการเล่น
เพราะว่าโอเวอร์เขาจะ
เปลี่ยนคนเล่นใหม่ไม่ใช่เหรอ ถ้าเปลี่ยนคนใหม่ก็ไม่แปลกมันยังดูมั่วๆไปหน่อย
ก็อีผมยาวไงมันไม่มีอะไรเลย
พี่บังไปไหนวะ
มันขาด
เมออยู่ในรถ
อื่นในชิบหาย
เหมือนคนในแซ่ลีเก่าก็จะมาอยู่นี่ด้วยพี่
ใช่พวก
นั่นหรอคนเขาใหม่ก็อย่างนี้แหละ
ฮะ
พี่ยิงที่ตำรวจเหรอ
ก็มา
ตำรวจมาดิเขาไม่เราไม่ได้มา
พี่มีคนแอบหลังไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยใครมีข้าวกินปะมีปะใครมีข้าวปะ
พ่อค้าตัวเวลยากเลย
มีอยู่ใครไหม
ไม่ยาก
ผมเอา
ที่นี่มัน
612 612
คือไม่มีคนเล่นเลยเหรอเดี๋ยวพี่เล่นให้ก็ได้
ไม่มี
อยากให้เล่นอยากให้เล่นพีทหรืออยากให้เล่นพ่อค้า
แต่เอาที่พี่อยากเล่นอ่ะอันไหนอยากเล่น
ไม่พ่อค้ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างพี่ผมอยากรู้อะ
เอาไป buff
เอาไปขุด
ไป buff เอาไปขุดให้เพื่อนเวลา
เอาไปขุดเต็มเลยนะขุดเหมืองอะเอาไปขุดเหมืองเต็มเลย
ใครเล่นแอดอะ
ไอโจ๊ก
อ๋อ
ไอ้โจ๊ก
ไม่
พ่อค้าไว้ buff นี่ไงเวลาล่าบอสไงมันต้องมีแบบ
โจ๊กเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ buff แท็กเหรอ buff สเตนนะ
ไม่ใช่
โจ๊กเปลี่ยนแล้วเหรอ
buff อาวุธ
buff 100%
buff ไอ้นี่ buff
ตีขนาด
อ๋อ buff ตีขนาดเหรอตีขนาดเหรออ๋อ
buff ตีขนาด 100%
เออ
แล้วมองจะมาอย่างแล้ววะ
น่าจะ open อะ
ไม่หลัง open
อ๋อยังไม่ open ใช่ไหม
ยังอันนี้
ใช่โค้ชอยู่เพื่อน
แล้วเราเล่นต่อ open ดีวะ
ไม่มาเล่นก่อนวะเล่นแบบ
มึงต้องมา
เล่นก่อนนะ
ทำความรู้ก่อนนะเว้ยมันไม่เหมือนเดิมซะทุกอย่าง
กูชอบเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ทำไปแล้วเล่นไปเรียนรู้ไป
มันจะช้ากว่าคนอื่นเนี่ยประเด็นเนี่ย
ไม่ช้าหรอกมีพวกมึงไง
เฮ้ยถูกต้องว่ะ
เขาจะมาปะวะ
เออฉลาดดีว่ะ
ไม่มาเรื่องของเขาไอ้เหี้ยดีแล้วไปเสียของ
ดีแล้วอุ้ยอย่างกูชิวๆแล้วเรื่องตี
แล้วเรารอบชิงมาตีทีวันไหนอะ
2 วันอะพรุ่งนี้แม่งก็บรรลุเลย
ชิงที่สามก่อนปะใช่ปะ
มีด้วยเหรอ
น่าชี้ที่3ก่อนใช่
มีพี่มี
อ๋อ
มันตัวกี่ใบ
2 ใบรวมตังค์ให้หน่อยดิตังค์เราของหมดแล้วอะ
เอาตังค์มาให้กูแสนนึงนี่เดี๋ยวกูไปเข้า
ใครไปเล่นอะไร
เงินแก๊งเหลือ700,000อัปเดต
เออลงช่วยรวมตังค์หน่อยได้ปะ
เออเดี๋ยวตีเสร็จผมขอสักแสนนึงดิพี่เฉิน
ปั่นเนาะ
ใช่พี่ผมไม่มีตังค์เลยวันนั้นผมให้พี่ไปทั้งตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเหินไป
มาแล้ว
เหินลงไปเมื่อกี้แล้วส้นตีนมาเมื่อกี้
โดดไปอะใครเหินลงไปอะ
ใช่เขา
ใครเหินลงไปเมื่อกี้
บึ้มเลยโดนแล้วนะข้างล่างโดนปะ
แล้วชนรถชมพูมาแล้วรถชมพูมาแล้วน่ะนู่นน่ะ
แล้วใครเห็นไปข้างล่างไหม
ไม่รู้อะ
พี่หลง
มาดิก็มาดิลงมาดิลงมาดิ
ครับ
พี่หลงลงเลยพี่เดี๋ยวมันซ้ำ
ข้างล่างคุณข้างล่าง
หลุดเฮียมือหลุดไอ้สัส
อ๋อนี่มันมาแล้วหลงมาแล้ว
เห็นแม่เราไปเจอพอดี
เฮ้ยชาวติ้งชาวติ้ง
อ้าวพี่หลงอยู่นี่เหรอ
เต็มตัว
เราอยู่
เฮ้ยไปรีบไปเอา
ไอ้เฮียปีมันรีบจังวะ
เออไม่ได้หลงนี่หรอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนอยู่เพื่อนโดนอยู่
ใครโดนอ่ะ
ใครโดนอ่ะ
ไม่รู้พี่จอโดนพี่จอ
โดนแล้วโดนเลยเล่นเล่นเล่น
ตีไป
เฮ้ยมันโดนยิง
ล่วงช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยชูบดีแม่งหน่วง
ลงเร็วเร็วเร็วลง
ลบลบกูชูบเองลบลบคุมคุมกูคุมกูคุมกูโอ้โหปาดกูอีกเหี้ย
ไหนไม่มีชีวิต
โอ้โหกูลืม ปืนล่วงปืนล่วงกู
ปั๊ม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 
หน่วยแพทย์โดนตีโดนพืชแทง
กูยังไม่ได้เป็นอะไรกูทำไม
ล่วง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 
ชุบหน่อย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 ชุบกูชุบกู
เอาดิมึงทำมีอะไรมึง
หน่อยหน่อย
พี่หลงใจเย็น
อย่างโดน
คบหน่อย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 
ไอ้มาลีขึ้นมา
ครับสวย
ชุบกูดิชุบกูดิ
ใครไปไม่รู้
ชุบจังเลยครับ
ชุบไม่ได้ตายหมดแล้วชุบยังไง
จบเพื่อนหน่อยจบเพื่อนหน่อย
มึงชุบเขาทำไมอ่ะฮะมึงชุบเขาทำไม
ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมา
มึงชุบเขาเขาไหมมึงชุบฝั่งเขาทำไมไอ้เหี้ย
ป้นหน่อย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 
ชุบสีเทาเว้ยชุบสีเทาไม่ใช่สีขาวไอ้สัส
เหี้ยไปโดนเขาได้ไงวะ
เดี๋ยวมาลง
อะไรอะไรกู
มาพี่มาพี่มาโอ้ยเยอะเกิน
กระทืบมันกระทืบมันกระทืบไปสองกระทืบไปสองกระทืบไปสอง
ต้นมาจังเนี่ย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วอันนี้
แม่ง
เออกระทืบมันกระทืบมันไม่ต้องปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มแล้วไม่ต้องปั๊ม
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มเอาไปโรงพยาบาลเลย
กูหายแท็กกูหาย
ปั๊มว่ะปั๊มปั๊มขึ้นมาปั๊ม
ปั๊มเอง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 
พี่
หาแท็กอยู่บ้านหาแท็กป่ะพี่
หาคนที่เอาแท็กเราไปด้วย
เฮ้ยมึงเก็บเลยในตัวของพวกเขาต้องมีในตัวพวกเขาต้องมีแท็กเรา
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่เจอเลยนะพี่ไม่เจอสักแท็กเลย
พวกเราน่าจะเอาไปหมดแล้ว
เหี้ยกูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์กบฏ
ร้อนเหรอ
เลยโจ๊กยืนเลย
เราเฮ้ยน้อง
คือผมยังไม่ต้องลงไปเสียเลือดเสียเนื้อเลย
พี่จอโคตรเอาพี่จอโคตรเอา
พี่ตัดไปแล้วน้อง
รอดด้วยเหรอ
ตัดปั๊มเพนมือแทบแตก
มีป่ะ
เยี่ยหล่นลงมาคนเดียว
ไม่มี
คนนี้เอาของเยอะจังวะ
เอาไปที
ของเขาเยอะจังวะเนี่ย
ใช่เยอะจัด
โอ้แม่ง
แต่กูเป็นคนเริ่มไฟน้องเมื่อกี้กูจก
เรื่องปลดล็อกรถให้ด้วยพี่แจ็คป่ะ
ให้พีเตอร์ไปดิ
โจ๊กเลยโจ๊กเลยโจ๊กเลย
ไอ้เฉิน
ชอบพี่จอนเลยวะ
ไอ้เหี้ยถ้าใครเปิดไฟมั่วๆซั่วๆ
ไป
นี่ผมยืนตั้งแต่ผมยืนแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็คือโดน
เฮ้ย
โคตรจะดื้อเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องขึ้นมาเฮียขึ้นมาเลยรอดอยู่แล้ว
ไปจริงครับ
ไปครับ
เสียนี่
ไม่เสียไปโจ๊กไป
พี่จอนไปซื้อข้าวได้ปะ
โทษครับคุณตำรวจโทษครับโทษครับ
ครับผมครับผมเลยครับ
โทษครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
จะไป airdrop ด้วยเหรอไอ้สิริ
เปล่าเปล่า
ขับรถไป airdrop ดีกว่าป่าวะพี่
ขับรถสวัสดี
สวัสดีครับ
คุยกับสภาไหมเรา
เก็บหมดแล้ว
เอาแบบ
ทำไมคำว่ามันทำอย่างนี้ไว้
เฉินสวัสดีเฉิน
สวัสดีครับผม
airdrop ป่ะ airdrop ป่ะพี่
ไป airdrop เดี๋ยวไป
พี่เดนใครไม่ต้องทำอะไรพี่
airdrop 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 เดี๋ยวพี่ดักแชทให้
มันถึงมันหลุดออกจากวงหรือเปล่า
พี่เดนครับเขาทำอะไรเหรอ
ได้ว่าจะ airdrop หลุดนอกวงว่ะมันนอกวง
ไม่ได้เล่นไม่ได้กลับโรงพยาบาลเถอะโรงพยาบาลปะทีมดักแชทบอกโรงพยาบาลหน่อยนะ
ดักแชทบอกโรงพยาบาลหน่อยของเรามาไม่กี่คันเอง
เมื่อกี้ที่เราแทงเหรอเออพี่เหรอ
ไม่หรอวะพี่เจีย
อ๋ออยู่
พี่นั่งไปผมเลยดีกว่า
อยู่นี่นี่เอง
อ๋ออยู่นี่เองคนดี
เฮ้ยเดี๋ยวระวัง
นี่นี่เองอยู่นี่นี่เอง
ออกจากพื้นที่ได้นะครับ
เฮียขึ้นรถสีขาวเฮียขึ้นรถสีขาวหน่อยไปขับหนีไปขับหนีไปขับหนีไป
ขับหนีไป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 
พี่เกียร์พี่เกียร์
พี่เกียร์หลบหลบไปหลบไป
โอ้
ตาม วนอยู่แค่นั้นแหละใช่ไหมดิตั้งหาตำรวจเออดักเลย
ชิงด้วย รอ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 เออรอรอ
หมดแล้วครับหมดเคสก็ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เยอะเกิน
อย่าขึ้นรถเข้ามาดิอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ
มานั่งกับผมด้วยโอเค
ตำรวจไป ตำรวจไปแล้วครับ
โอ้ตอนแรกมาเดี่ยวๆกับแม่งตำรวจแม่งเลย
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง
ไปเลย
ตัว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 
ตัว
ตัวตัวตัว
โอเค
เอาใครเลือกเลย
แม่ตัวตัวเลย
เอาใคร
ตัวนะตัวนะ
เอาใครเอาใคร
ผมอยู่แล้วเมื่อกี้ผมตามมันมาสุดพี่
อะไรเกียร์อะไรเกียร์ตัวตัวไม่ได้ตัว
อะไรอาวุธหรืออะไรอาวุธหรืออะไร
เอ้ยอาวุธดีกว่า
อาวุธอยู่แล้ว
หมัดสู้พี่ไม่ได้หรอก
ตายเลยตายเลย
ตายเลยตายมาเลยตายมาเลย ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ไม่ตัวนี้คนนี้แหละที่ดูผมหนึ่ง
ก็เก็บของไปแล้วทั้งนั้น
ตรงไหนดีตรงไหน
นี่เลยการแยกเลย
ตรงนี้เลย
ดูดู
เดียวแบบลูกผู้ชายใช่ไหม
เดียวเดียวเดียว
อาวุธนะอาวุธนะ
ปืนมีด
เอาปืนเลยเอาปืนเลย เอาปืนโนปืนเห็นเลย
โอ้โหอะไรเป็นตู้พี่ไม้นะ
อะไรจะวัดปืนเอาวัดสเต็ปปืนไหมเอาวัด
โซ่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 
ไม่มันมี
เดี๋ยววัดสเต็ปปืนเขาไป
ขอหนึ่งขวดขอหนึ่งขวดกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยปั๊มก่อนเลยปั๊มก่อนเลยครับปั๊มเลย
คนนี้
แต่ยิงปืนตำรวจมานะ
แต่ยิงปืนตำรวจมานะ
ไม่เป็นไร
เอาอย่างอื่นไหม
อะไร
เปลืองกระสุนด้วย
เอาไว้ใส่กันเลย
สับปืนรอเลยยันโดยิงโดนมันจะไม่ยิงโดนไม่สับมีดรอ มันจะไม่ยิงโดนไม่สับมีดรอเว้ย
เฮ้ยเจส
เรียบร้อยมาแล้วจ้า ควักมันจะเสร็จไอเกียร์ลุกก่อนโอ้โหมาเชเต้เว้ยปับ
ปับ
ปับ
ปับปับ
ปับ เดี๋ยวไปไอเกียร์
พัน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 
ตัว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 ดูดิตัวตัว
ตัวตำรวจ
เขาไอเกียร์คนห่วงเลยสัตว์
โดน
ปาบอีกแล้ว
เฉยอยู่แล้วเฉยอยู่แล้วผม
ปั๊มอีกเดี๋ยวแม่งปั๊มอีก
ฟันเรียบร้อย
ตำรวจใจเย็น
โอ้โหกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
ตัว
ตำรวจ
ตัวคุณหน่อยงงอยู่เอาไงดีว่าจับดีบ้างเขาจะรู้
ปองปอง
ยิงแหละยิงไม่โดนโอ้โหกูอย่างชอบดู
ปอง
ยิงกูด้วย
ปอง
ยิงให้
ปอง
กูด้วย
ปองเรียบร้อย
ชัดเจน
ครับตำรวจขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
กูอยากชอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเขาทำไม
ขอบคุณครับ
เจอกันครับคุณตำรวจ
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจขอบคุณจริงขอบคุณจากใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจริงไอ้สัตว์ เออไปเลยมันโดนจับไป
พอแล้วไม่ต้องยิงตำรวจแล้วไปเลยไม่ต้องยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยจริงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยสัตว์นี้